มาต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมคะวันนี้ระดมทุกภาคส่วนเร่งแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าที่ปกคลุมไปทั่วจังหวัดค่ะไม่ว่าจะเป็นการพ่นทั้งละอองน้ำแรงดันสูงแล้วก็ขึ้นบินทำฝนหลวงด้วยแต่ว่าค่ามลพิษตอนนี้ยังคงพุ่งสูงอยู่นะคะวันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่ปภ.จังหวัดเชียงใหม่ก็นำหุ่นยนต์แรงดันน้ำสูงขนาดหกสิบหัวไปพ่นละอองน้ำขึ้นในอากาศแล้วก็ชะล้างฝุ่นที่เกาะตามใบไม้ยอดหญ้าต่างๆสร้างความชื้นในอากาศค่ะเพื่อหวังว่าจะลดปัญหาหมอกควันไฟป่าที่บริเวณสนามหญ้าในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พ่นแบบนี้นานเป็นชั่วโมงเลยคุณภาพอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ยังแย่อยู่นะคะแม้ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะลดลงบ้างเล็กน้อยก็ตามแต่ว่ายังสูงกว่าค่ามาตรฐานหลายเท่าตัว โดยในช่วงบ่ายในพื้นที่ตำบลสุเทพตำบลศรีภูมิแล้วก็ตำบลช้างเผือกค่าฝุ่นอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลดลงมาจากเมื่อวานนี้ทุกสถานีวัดค่ะตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ว่าค่ามลพิษยังอยู่ในระดับสูงที่มันยังกระทบกับสุขภาพของประชาชนนะคะ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในบ้านแทบทุกบ้านค่ะปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่นบ้านไหนที่ไม่มีเครื่องฟอกอากาศก็จะออกมาพ่นแล้วก็รดน้ำต้นไม้รอบๆบ้านหรือว่านำผ้าหมาดๆเนี่ยมาชุบน้ำคลุมหลังพัดลมก็เป็นการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งนะคะช่วยซับฝุ่นควันไปได้บ้างซึ่งเชียงใหม่ยังถูกจัดอันดับให้มีคุณภาพอากาศแย่อันดับหนึ่งของโลกในช่วงบ่ายซึ่งสองสัปดาห์ติดกันแล้วค่ะ ขณะที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ก็ใช้เครื่องบินเกษตรชนิดคาซ่าจำนวนสี่ลำนะคะขึ้นบินบริเวณพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรจังหวัดพะเยาแล้วก็ลำปางพื้นที่ป่าไม้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแล้วก็ตากรวมถึงพื้นที่ลุ่มรับน้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนแม่มอกจังหวัดลำปางบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าแล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรวมถึงเติมน้ำเขื่อนในเขื่อนกักเก็บด้วยนะคะ
ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักคลายร้อนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ปางช้างแม่สาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นำช้างน้อยแสนรู้ห้าเชือกค่ะ เดินตามกันไปเนี่ยนะคะ ลงเล่นน้ำค่ะ
ค่ะ
เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวช่วงหยุดยาวสงกรานต์ ช้างน้อยห้าเชือก อยู่ในวัย ห้าถึงเก้า ขวบเอง
ยังซนน่ะ <laughs> ซุกซน
อ๋อ มีพังสร้อยฟ้า พังเอื้องคำ พังน้ำทิพย์ พลายดอย แล้วก็พลายสยามนะคะเป็นช้างที่เกิดในโครงการอนุรักษ์สืบสายพันธุ์ช้างไทยของปางช้างแม่สา ลงไปเล่นน้ำในลำห้วยค่ะ พร้อมกับพี่ๆควานช้าง แล้วก็เด็กๆ เมื่อกี้เห็นว่าน้องเขาแต่งกายด้วยชุดชาติพันธุ์ดาราอั้ง สวยงามเลยนะคะ ช้างน้อยได้เล่นน้ำแบบนี้เขามีความสุขนะ แล้วเขาก็พ่นน้ำร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับเด็กๆ
อืม
และควานช้างอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ในลำน้ำแม่สานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มากันเป็นประจำอยู่แล้ว ครั้งนี้ได้มาร่วมชมบนสะพานไม้ไผ่ แล้วก็บันทึกภาพความน่ารักของเหล่าช้างน้อยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่ปางช้างยังประดับตกแต่งตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยค่ะ เขาก่อเจดีย์ทราย ประดับด้วยตุงไส้หมูใช่ไหมคะ
นี่ ย่นๆแบบเมื่อสักครู่นี้สีฟ้าสีเหลืองนะคะ
อ๋อค่ะ ก็ทำมาจากกระดาษมูลช้าง เป็นการช่วยลดมลภาวะของปางช้างแม่สา ตกแต่งให้สวยงาม แล้วตามสะพานก็มีประดับด้วยตุงชัยด้วยค่ะ เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทางผู้จัดการปางช้างแม่สาบอกว่าสงกรานต์ปีนี้หยุดยาว สิบถึงสิบเจ็ด เมษายน ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมช้าง ให้อาหารช้างที่ปางช้างแม่สากันนะคะ นอกจากนี้ที่ปางช้างแม่สายังได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเมืองเชียงใหม่ ด้วยการจัดตกแต่งสถานที่ด้วยตุงไส้หมูอย่างที่บอกว่าสีสันสวยงามเลยนะคะ ทำมาจากกระดาษมูลช้างให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
ค่ะ